น้ำเข้าเครื่องแล้วนะบอกเลยครับว่า 300,000 นี่ที่ผมบอกนะ 300,000 เนี่ยอาจจะไม่พอด้วยหนักหาสาหัสเหมือนกันนะต่อมาก็เป็นในส่วนของนี่ฮะ วาล์วน้ำ ซึ่งวาล์วน้ำก็ผลิตจากพลาสติกเช่นเดียวกัน พลาสติกมันกรอบมันแตก ก็ทำให้ น้ำรั่วซึมพอน้ำรั่วซึมมันก็ทำให้ top up coolant นะมันก็จะโชว์ที่หน้าปัดว่า top up coolant ก็คือให้เราเนี่ย เข้าอู่เข้าศูนย์บริการ ซึ่งก็ต้องเปลี่ยน พวก นี่ครับปั๊มน้ำใหม่ ซึ่งถือว่า เจอทุกคันเหมือนกันเพราะว่าพลาสติกมันกรอบมันแตก ต่อมาก็เป็นในส่วนของ ฐานกรองโซล่า สำหรับฐานกรองโซล่าเนี่ยก็จะอยู่ในเครื่องยนต์ดีเซล OM651 เนี่ยท่านผู้ชม มันผลิตจากพลาสติกใช่ไหมมันแตกเห็นไหมตรงที่มือผมชี้เนี่ย มันแตก แล้วมันก็ทำให้ น้ำหายน้ำรั่วซึม top up coolant เช่นเดียวกัน คือถ้าน้ำหายเนี่ยมันก็จะทำให้ เครื่องยนต์เนี่ย ขาดน้ำใช่ไหมพอเครื่องยนต์ขาดน้ำการระบายความร้อนมีปัญหามันก็ทำให้เครื่องยนต์นั้น overheat ได้เช่นเดียวกัน ก็มีความสำคัญนะ ตรวจดูดีๆสำหรับคนที่ ใช้รถเบนซ์อยู่ หรือว่าซื้อรถเบนซ์มือสองมาเนี่ย รีบตรวจดูนะท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นในส่วนของ มอเตอร์ฮีเตอร์ตัวนี้นะ จะอยู่หลังเครื่อง ก็ผลิตจาก วัสดุที่เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันเห็นไหมครับมันรั่ว เนี่ยมันมีคราบน้ำเริ่มรั่วเนี่ยมันก็ทำให้น้ำหายเช่นเดียวกัน เนี่ยระวังนะครับ สำคัญทุกตัวท่านผู้ชม เจอทุกคันทั้งดีเซลทั้งเบนซิน ต่อมาก็เป็นท่อน้ำ3ทาง ตัวนี้จะอยู่ในเครื่องยนต์เบนซิน M271 Evo นะอยู่ใน E200 CGI E250 CGI C200 CGI C250 CGI E Coupe E200 Coupe E250 Coupe นะ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะเนี่ย มันก็ผลิตจากพลาสติกเช่นเดียวกันพลาสติกมันกรอบมันแตกทำให้ น้ำรั่วซึม น้ำรั่วซึมก็เกิด Top Up Coolant เช่นเดียวกันนะถ้าไม่ระวังก็จะเกิดเครื่องยนต์ Overheat ได้เพราะเครื่องยนต์ขาดน้ำนั่นเอง